สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาต่อเนื้อหา การหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะคะ ซึ่งจำนวนเต็มสิบเราหาไปแล้วเนาะ จำนวนเต็มร้อยคือจำนวนที่มีหลักสิบและหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะคะ เช่น หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย เป็นต้นค่ะ ค่ะ คุณครูขอทบทวนก่อนนะคะ การประมาณค่าคือการคำนวณที่ต้องการคำตอบอย่างรวดเร็ว ใกล้เคียงและเหมาะสมกับการนำไปใช้ค่ะ ค่าประมาณคือค่าที่ได้จากการประมาณ และการประมาณค่าสัญลักษณ์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์จะแตกต่างจากเครื่องหมายเท่ากับนะคะ นี่คือความแตกต่างนะคะของเครื่องหมายการประมาณค่า จะเป็นหยักๆใช่ไหมคะ ส่วนเครื่องหมายเท่ากับก็จะเป็นขีดๆเป็นเส้นตรงนะคะ สองเส้นที่เท่ากันค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะหาค่าประมาณของจำนวนนับที่เป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ ตัวอย่างการหาค่าประมาณของ แปดร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ ซึ่งตัวอย่างเขาให้เป็นเส้นจำนวนมาแล้วใช่ไหมคะ แปดร้อยหกสิบสี่ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มอะไรกับจำนวนเต็มร้อยอะไรคะ นั่นก็คืออยู่ระหว่าง แปดร้อย กับ เก้าร้อย ค่ะ ถ้าเราดูจากเส้นจำนวนเราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมคะว่า แปดร้อยหกสิบสี่ มันอยู่ใกล้กับ เก้าร้อย มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้น แปดร้อยหกสิบสี่ มีค่าใกล้เคียง เก้าร้อย มากกว่า แปดร้อย ค่ะ ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ แปดร้อยหกสิบสี่ ก็คือ เก้าร้อย ค่ะ เขียนแสดงโดยใช้สัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ ได้ แปดร้อยหกสิบสี่ ประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยได้ เก้าร้อย นะคะ หรือเราอาจพิจารณาเลขโดดในหลักสิบนะคะ ซึ่ง แปดร้อยหกสิบสี่ เนี่ย เลขโดดที่อยู่ในหลักสิบก็คือเลขอะไรคะ เลขอะไร เลขหกเนาะ ซึ่งเงื่อนไขบอกว่าถ้าลงท้ายด้วยเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ให้เราเลือกตอบค่าที่มากกว่า นั่นก็คือ เก้าร้อย ค่ะ ได้ไหมเอ่ย ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำแบบฝึกหัดนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้เราประมาณค่า สองร้อยสี่สิบ นะคะ ให้ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยที่วงกลมไว้นี่ คือให้เราหานะคะ สองร้อยสี่สิบ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสองจำนวนนะคะ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยนะคะ สองจำนวน นั่นก็คือ สองร้อย กับ สามร้อย นะคะ สองร้อย กับ สามร้อย เราดูเลย เราจะเห็นได้ชัดว่า สองร้อยสี่สิบ อยู่ใกล้กับ สองร้อย มากกว่า อ่า นั่นเราจะได้ว่า สองร้อยสี่สิบ ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยได้เท่ากับ สองร้อย ค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้การนับช่องนะคะ อ่า มา มาลองนับช่องนะคะ สองร้อยสี่สิบ ไปถึง สองร้อย ได้กี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ช่อง อ่า สองร้อยสี่สิบ ไป สามร้อย ได้กี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ช่องนะคะ อ่า ได้คำตอบแล้วเป็น สองร้อย ค่ะ ต่อไป สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสองจำนวนนั่นก็คือ สี่ร้อย กับ ห้าร้อย ค่ะ อ่า ลองนับช่องดูเนาะ ลองนับช่องดู อ่า สี่ร้อยห้าสิบ ไป สี่ร้อย ได้กี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ช่องนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ไป ห้าร้อย ได้กี่ช่องคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าว เท่ากันเลย ทำยังไงคะ อ่ะ จำได้ไหม กฎของเราบอกว่า ถ้า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกตอบค่าที่มากกว่า นั่นก็คือ ห้าร้อย นะคะ เราก็จะได้คำตอบเป็น สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มร้อยได้เท่ากับ ห้าร้อย ค่ะ วงไปเลยนะคะ ต่อไป หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ สี่สิบแปด นะคะ จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ก็คือ หนึ่งร้อย กับ สองร้อย นะคะ หนึ่งร้อย กับ สองร้อย ข้อนี้ตอบอะไรคะ บางคนยังไม่รู้ อ่ะ เราลองใช้หลักเกณฑ์เนาะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เราต้องการทำเป็นจำนวนเต็มร้อยนะคะ เราต้องการทำเป็นจำนวนเต็มร้อยให้เราดูตัวเลขหลักอะไรคะ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มีจำนวนเต็มสองตัวนะคะ เต็มร้อยสองตัวนั่นก็คือ หนึ่งร้อย กับ สองร้อย เนาะ หนึ่งร้อย กับ สองร้อย อ่ะ ตอบอะไรดี หนึ่งร้อย หรือ สองร้อย ดูอย่างไร ต้องการทำเป็นจำนวนเต็มร้อย ให้เราดูตัวเลขหลักสิบนะคะ หลักสิบก็คือเลขสี่นะคะ ลงท้ายด้วยเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราเลือกตอบค่าที่น้อยกว่า นั่นก็คือเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ หนึ่งร้อย ค่ะ นี่ ง่ายไหมคะ ต่อไป หกร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ จำนวนเต็มที่อยู่ระหว่าง หกร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ เต็มร้อยนะคะ ก็คือ หกร้อย กับ เจ็ดร้อย เราดูเส้นจำนวน เราก็รู้เลยว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ หกร้อย ค่ะ วงไป นี่ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ เก้าร้อยแปดสิบห้า อยู่ระหว่างจำนวนเต็มสองจำนวนนั่นก็คือ เก้าร้อย กับ สิบร้อย <laughs> ซึ่ง สิบร้อย ก็คือ หนึ่งพัน นะคะ เห็นชัดเจนเลยว่า เก้าร้อยแปดสิบห้า อยู่ใกล้กับ หนึ่งพัน มากที่สุดแล้วนะคะ วงไปเลย ตอบ หนึ่งพัน ค่ะ อุ้ย เด็กๆได้ไหมคะ โอเค ผ่านค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ที่ไม่มีเส้นจำนวนมาให้เรานะคะ เขาบอกว่าจงหาว่าจำนวนที่กำหนดให้อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยใด และมีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยใดนะคะ ตัวอย่างนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะคะ เวลาเราตอบก็จะตอบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า อยู่ระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย และ หนึ่งพันเก้าร้อย ค่ะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ะ ได้ไหมคะ เรามาลองทำตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ จงหาว่า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเท่าใดนะคะ วิธีทำ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม อยู่ระหว่างจำนวนเต็มร้อยสองตัวนั่นก็คือ หนึ่งพัน เท่าไหร่นะคะ หนึ่งพันหกร้อย ใส่เครื่องหมายคอมมาให้คุณครูด้วยนะคะ และ หนึ่งพัน เท่าไหร่คะ เจ็ดร้อย นะคะ ใส่เครื่องหมายคอมมาด้วยนะคะ ตอบค่ะ ตอบตัวไหนคะคราวเนี้ย เราก็มาดูที่หลักสิบใช่ไหมคะ หลักสิบตรงนี้ก็คือเลขสี่เนาะ ต้องการทำเป็นจำนวนเต็มร้อยให้เราดูตัวเลขหลักสิบนะคะ ลงท้ายด้วย ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เราเลือกตอบค่าที่น้อยกว่านะคะ เพราะฉะนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม ก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ ตอบนะคะ นี่เรียบร้อย ใส่เครื่องหมายคอมมาด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ไหมคะเด็กๆ